ช่วงนี้นะคะหลายพื้นที่ก็มีฝนตกหนักนะคะตกมากกันเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงในแต่ละพื้นที่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะรับมือนะคะเช่นเดียวกันกับจังหวัดยะลาค่ะได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะ
นายวีรวัฒน์สิริกุลพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาได้เผยถึงการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยว่าฤดูฝนภาคใต้ปีนี้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีนราธิวาสและยะลาเป็นช่วงที่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาปกคลุมคาดการณ์ว่าประมาณเดือนพฤศจิกายนภาคใต้จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการในส่วนของจังหวัดยะลาจากกรณีที่มีฝนตกลงมาในช่วงเย็นถึงค่ำของทุกๆวันนั้นก็มาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนภายใต้อิทธิพลลมมรสุมที่พัดมาจากจังหวัดนราธิวาสและประเทศมาเลเซียโดยปริมาณฝนที่ตกลงมาในห้วงเวลานี้ยังน้อยกว่าปกติหากเทียบกับปีที่แล้วภาพรวมของจังหวัดค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ประมาณ 2,300 มิลลิเมตรและขณะนี้ตกไปแล้ว 1,800 มิลลิเมตรสามารถที่จะรองรับปริมาณน้ำฝนได้อีกแต่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดในส่วนพื้นที่เสี่ยงของจังหวัดยะลาแบ่งออกเป็น2โซนด้วยกันค่ะโซนบนคือโซนอำเภอเบตงอำเภอทานโตและอำเภอบันนังสตาค่ะต้องเฝ้าระวังเรื่องดินสไลด์น้ำป่าไหลหลากส่วนโซนล่างก็จะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำหล่นตลิ่งเป็นประจำรวมไปถึงทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากนั่นคืออำเภอเมืองอำเภอยะหาอำเภอรามันและอำเภอกรงปีนังค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านป้องกันของพื้นที่โซนบนนะคะอำเภอเบตงอำเภอทานโตรวมไปถึงอำเภอปะนังสตาค่ะก็ได้สั่งการให้ทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจัดเตรียมเครื่องมือให้พร้อมนะคะอาทิรถแมคโครสำหรับเปิดเส้นทางจราจรกรณีเกิดดินสไลด์และปรับปรุงช่วงเสี่ยงของถนนด้วยค่ะส่วนพื้นที่โซนล่างที่เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเมื่อวานนี้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ระบายน้ำในหมู่ที่ 3 บ้านเปายานิตำบลสเตงนอกและหมู่ที่ 9 ค่ะพบว่าบางจุดเจอปัญหาน้ำนิ่งน้ำไม่ไหลจึงมีแผนในการปรับปรุงท่อระบายน้ำก่อนเข้าสู่ฤดูฝนนี้นะคะพร้อมกับศึกษาพื้นที่สำหรับการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณจุดที่ไม่มีกีดขวางเส้นทางจราจรและเตรียมดำเนินการสูบน้ำเพื่อระบายน้ำลงสู่คลองหลักของแม่น้ำปัตตานีล่วงหน้าค่ะเพื่อลดผลกระทบความเสียหายเป็นวงกว้างค่ะช่วงนี้นะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลากันค่ะ
ต้อง กำลังและลงพื้นที่แล้วส่วนเรื่องของการเตรียมความพร้อมระดับจังหวัดเรื่องของแผนเรื่องของการประชุมศูนย์เราดำเนินการมาโดยตลอดตรงนี้นะครับ 2-3 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็เน้นย้ำหน่วยพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยสนับสนุนนะครับทหารตำรวจเครื่องไม้เครื่องมือที่มีเนี่ยเราก็แบ่งมอบพื้นที่ในการรับผิดชอบนะครับแล้วก็มีการประสานซึ่งจังหวัดยะลาเนี่ยโดยภัยธรรมชาติพวกนี้เนี่ยเราเห็นมาทุกปีแล้วก็เราได้วางได้นะครับตรงนี้เรื่องของปัจจัยในเรื่องของความเสี่ยงตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของน้ำที่เขื่อนจากปีที่แล้วที่เราบริหารจัดการได้ดีนะครับเพราะว่าเราพร่องน้ำทางเขื่อน ไฟฟ้านะครับไฟฟ้า เขื่อนบางลางนะครับเขาก็ประสานกับทางเขื่อนปัตตานีนะครับในเรื่องของการระบายน้ำและกระจายน้ำลงออกสู่พื้นที่ด้านล่างเนี่ยนะครับ